สวัสดีครับพบกับเซลเบียร์ TOYOTA KORAT ป้ายแดงเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเจ้า Fortuner 2.4 Leader G นะครับที่ได้รับการนิยมนะครับ ก็คือนำมาแต่งนะครับแต่งเป็นตัว GR จากตัวเริ่มต้นแต่งเป็นตัว GR นะครับผมราคาถูกสุดแต่งเป็นตัวท็อปสุด ก็คือนะครับเราเพิ่มตังค์นะครับก็คือเพิ่ม เท่ากับตัว V นะครับผมแต่ได้คุณภาพเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับวันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกันเลยนะครับเชิญเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ทางศูนย์นะครับทางโชว์รูมแต่งให้นะครับก็คือแปลงหน้า GR นะครับนี่ครับ แปลงนะครับแปลงก็คือแปลงทั้งกาบตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว GR ครับผมนี่ครับ ก็คือจะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับตรงเขี้ยวไฟตัดหมอกมาให้เป็นสีดำ ก็คือเพิ่มความดุดันเพิ่มความสปอร์ตครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟก้างปลานะครับไฟ LED ครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับที่สามารถแต่งได้นะครับก็คือตรงไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับเป็นไฟแบบวิ่งนะครับไฟ sequential นะครับผม ถัดมาครับผม ที่ลูกค้านิยมแต่งที่สุดเลยนะครับก็คือโลโก้แก้ว แต่คันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับผม เดี๋ยวจะนำไปติดให้ลูกค้า เดี๋ยวเชิญด้านข้างเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับ ตัว Leader G นะครับจะได้เป็นล้อลาย Legender มาแล้วนะครับแต่จะเป็นขนาด 18 ของ Legender จะเป็นขนาด 20 ถามถึงความคุ้มค่านะครับก็ ตัว Leader จะคุ้มค่าที่สุดเลยเวลาแต่งแล้ว ถัดมาครับผม กระจกจะได้เป็นกระจกสีดำนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นมือเปิดประตูโครเมียม แล้วก็อีกอย่างนะครับลูกค้านะครับสามารถทำเพิ่มได้ก็คือหลังคาดำ ไม่ว่าจะเป็นแลบหลังคาดำนะครับหรือว่าพ่นหลังคาดำทักมาสอบถามเบียร์ได้ เบียร์มีราคาพิเศษให้นะครับผม เดี๋ยวเชิญด้านหลังเลยครับผม ครับผมด้านหลังนะครับคาดเอวนะครับจะเป็นสีดำมาแล้วพร้อมกับคำว่า Fortuner นะครับผม โลโก้แก้วก็สามารถติดเพิ่มได้ อีกอย่างนะครับ ที่แปลงท้าย GR ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับผม กันชายตรงท้ายนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับเส้นสาย จะเพิ่มความสปอร์ตนะครับให้กับรถของเรา มาพร้อมสัญลักษณ์ GR นี่เลยนะครับอีกอย่างนะครับ ที่ทางโชว์รูมเรานำเข้ามานะครับ ก็คือ ไฟทับทิมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เป็นแบบวิ่งครับผม สวยงามเลย อีกอย่างนะครับที่คุ้มค่านะครับ ก็คือตัว G นี้จะไม่มีประตูท้ายไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ทางศูนย์เราจะสามารถ ติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าได้นะครับผม แล้ว ยังสามารถ เตะเปิดไฟฟ้าได้ เพราะว่าตัว V ยังไม่มีเตะเปิดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ลูกค้าทักมาสอบถามได้เลย และเชิญด้านนี้ครับผม ถัดมานะครับ ตรงแผงตรงนี้นะครับ แผงประตูนะครับ จะมี เปิดกระจกนะครับ เป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับ ปุ่มพับกระจก ปุ่มปรับไฟฟ้ากระจกนะครับ ซ้ายขวาได้หมด แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ จะมีมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ paddle shift มีมาให้หมดเลย ตัวเริ่ม คุ้มค่าที่สุดเลยครับผม แล้วก็หน้าจอนะครับ ปุ่มปรับแอร์แยกซ้ายขวามีมาให้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับ เบาะหนัง นะครับ พร้อม ปรับไฟฟ้า มีครบเลยนะครับ รุ่นเดียวจบเลยนำไปแต่งเป็นแปลง GR นี่ ครบเลยครับผม ดูเส้นสายไฟเลี้ยวตรงนี้ครับ ครับผมตรงนี้นะครับเบียร์นะครับก็คืออธิบายคร่าวๆลูกค้าอยากทราบตรงไหนเพิ่มเติมนะครับโทรมาสอบถามหรือทักมาสอบถามเบียร์ได้นะครับเบียร์จะทิ้งเบอร์และไลน์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ID Line นะครับ 0628568366 นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับก็ 0628568366 นะครับ วันนี้นะครับเบียร์ก็จะอธิบายเท่านี้คลิปหน้าเบียร์จะพูดถึงคันไหนรุ่นไหนนะครับติดตามชมกันได้เลย ขอบพระคุณครับสำหรับลูกค้าที่ติดตาม สวัสดีครับ